คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยมีปัญหาที่ไม่รู้ว่าอยากจะสร้าง Presentation สักที เราไม่รู้ว่าจะใส่ข้อมูลอะไรหรือจะออกแบบยังไงดี ซึ่งในโลกปัจจุบันของเรานั้นการมาของ เอ ไอ จะช่วยให้ชีวิตในปัจจุบันของเราดีขึ้นทั้งในด้านของการใช้ชีวิตประจำวันหรือในด้านของการทำงานก็ดี ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นั้น ผมจะมาแนะนำ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Gamma เอ ไอ ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่ช่วยในการสร้าง Presentation ให้เรานั้นได้อย่างดีเลย จะเป็นยังไงนั้นไปดูเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแดน วันนี้ผมจะมาแนะนำ เอ ไอ ที่ช่วยในการสร้าง Presentation ก็คือ Gamma ครับ ก็มาดูกันต่อเลยครับ ครับ ก็ให้ทำการเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค้นหาในช่อง Google ว่า Gamma เอ ไอ และก็จะเจอในเว็บแรกเลยครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปเลยครับ และให้ทำการล็อกอินสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ และก็เข้าสู่หน้าเมนูหลักของตัว Gamma เอ ไอ จากนั้นให้ทำการกดคำว่า Create Now ครับ และจะมี สาม ตัวเลือกให้เลือกนะครับ ตัวเลือกแรกก็คือ Paste in Text ก็คือเราเอาข้อความนะครับไปให้ตัว เอ ไอ สร้าง Presentation ให้ หรือ Generate หรือให้ เอ ไอ สร้าง Presentation ให้เราตาม keyword ที่เราให้นะครับ หรือต่อไปคือ Import File หรือ Link นะครับ เป็นการอัปเกรดของสไลด์ของเรานั่นเองครับ หรือให้ เอ ไอ จะช่วยจัดวาง layout ใหม่นั่นเองครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะยกตัวอย่างเฉพาะตัว Generate ตัวตรงกลางนะครับ ซึ่งผมจะให้มาสร้างสไลด์ที่ชื่อว่า พลังงานทดแทน และกด generate ออนไลน์ครับ และมันจะทำการสร้างมาอยู่นี้ครับ และเราทำการกด continue นะครับ โดยที่แต่ละครั้งจะใช้ทั้งหมด สี่สิบ เครดิต เราจะมีทั้งหมด สี่ร้อย เครดิตต่อหนึ่ง account นะครับ ถ้าเราไม่สมัครสมาชิกหรือเสียเงินเพิ่มเติม กดเลยครับ ครับ และเราเลือกรูปแบบครับว่าเราอยากได้แบบไหนครับ เลือกตามใจชอบได้เลย อ่ะส่วนตัวผมเอาจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ และกด generate อีกรอบครับ รอสักครู่ตุ๊บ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 ครับ แล้วก็จะทำการสร้างนี่ครับครับ และนี่คือหน้าตา เอ ไอ ที่เราทำที่สร้างเสร็จแล้วครับนะครับ นี่คือพลังงานทดแทนที่ผมได้ให้ เอ ไอ นั้น generate ไว้ นี่ครับ และเมื่อเราพึงพอใจมากแล้วในส่วนของ Presentation นี้ได้ทำการกดที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ และเลือก Export และ Export เป็น PowerPoint ได้เลยครับ และตัวโปรแกรมจะทำการ Export PowerPoint ดาวน์โหลดเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของเรา ท่านี้เป็นอันจบสิ้นแล้วครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราไปดูส่วนของไฟล์ PowerPoint กันเลยครับ ไปดูที่ไฟล์ดาวน์โหลดครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่าเข้ามาที่นี่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วที่เหลือเราก็ทำการอาจจะแปลภาษาหรือว่าจัดรูปแบบหรือใส่ transition ให้สวยงามลำดับต่อไปครับ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในส่วนของ Gamma เอ ไอ ก็เป็นไงบ้าง ก็น่าจะถูกใจในการสร้าง Presentation ของใครหลายๆคนสวยขึ้นเยอะเลย อ่า อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้ เอ ไอ เราควรใช้มันให้เกิดประโยชน์ในด้านของการทำงานให้ดีที่สุด และควรระวังในการของการใช้ความคิดสร้างสรรค์เราควรเกลา ให้มันมีความข้อมูลที่ถูกต้องด้วยเผื่อ เอ ไอ บางทีก็มีมันมีแบบข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างเราควรเกลาให้ละเอียดนะครับ เพื่อความถูกต้องและดีที่สุดของในการนำเสนองานของเรานั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ please like and follow me ขอเพื่อนๆมีความสุขในทุกวันนะครับสวัสดีผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ